ด่อนเรียนอยู่ชั้นป.6 เป็นเด็กหัวอ่อน แม่แท้ๆนำด่อนมาฝากให้ป้าเลี้ยงดูตั้งแต่แบเบาะ ป้ามีลูกของตัวเองอยู่แล้ว2 คน ด่อนจึงถูกเลี้ยงดูมากับครอบครัวของป้า ด่อนเรียกป้าของตัวเองว่าแม่ และเรียกแม่แท้ๆของตัวเองว่าน้า ที่นานๆทีจะมาเยี่ยมด่อน และทุกครั้งที่แม่มาเยี่ยม ด่อนมักทำตัวไม่สนใจ ชอบชวนละออ เพื่อนสนิทข้างบ้านไปเที่ยวเล่นที่อื่นจนหมดวันจึงพากันกลับมาบ้าน แกหายหัวไปไหนมาทั้งวัน ถ้วยจานกองเต็มบ้าน ทำไมไม่รู้จักล้าง เสียงของป้าตวาดด่อนเสียงดัง จนได้ยินมาถึงบ้านของละออที่อยู่ข้างกัน ละออแอบเกาะขอบรั้วมองดูด่อนอย่างให้กำลังใจอยู่ห่างๆ เพราะละออนั้นก็กลัวป้าของด่อนมาก เพราะหล่อนนั้นเป็นคนปากร้าย ด่อนจะรีบไปล้างเดี๋ยวนี้จ้ะแม่ น้ำเสียงอ่อยๆของด่อนตอบกับผู้เป็นป้า เสร็จแล้วก็ไปทำกับข้าวด้วย น้องนบกับน้องนิ่มหิวแย่แล้ว ป้าหมายถึงลูกทั้งสองของป้า ที่อายุห่างจากด่อนไม่กี่ปี ด่อนทำงานบ้านทุกอย่างที่ป้าบอกไม่เคยเกี่ยงงอน งานหนักก็เอา งานเบาด่อนก็สู้ วันหยุด ด่อนชอบมาชวนละออไปหาหน่อไม้ในป่าท้ายหมู่บ้าน แกก็เดินไปหากอโน้นบ้างสิ มาเดินตามตูดฉันทำไม ด่อนหันไปเอ็ดใส่เพื่อนรักที่เดินประกบด่อนตัวไม่ห่าง ไม่เอา ฉันกลัวผี ไปด้วยกันสิ ละออเอ่ยตอบด้วยเสียงสั่นๆ เป็นอันว่าด่อนหาหน่อไม้ได้เต็มตะกร้า ในขณะที่ละออได้มาแค่2 หน่อ พอเห็นว่าเพื่อนหามาได้แค่นั้น ด่อนก็ส่ายหน้า ล้วงเอาหน่อไม้ที่ตัวเองหาได้ ใส่ลงไปในตะกร้าของเพื่อนจนเต็ม พอแล้วพอแล้ว อย่าเอาให้ฉันเยอะสิ เดี๋ยวป้าแต๋วก็ด่าแกอีกหรอก ละออเป็นห่วง กลัวเพื่อนถูกป้าด่า แต่ด่อนส่ายหน้ายิ้มยิ้มไม่ตอบอะไร แล้วทั้งสองก็พากันกลับบ้าน แม่ของละออจัดการนำหน่อไม้ไปปอกเปลือก แล้วฝานเป็นแผ่นบางๆ นำไปต้มในน้ำจนเดือด เทน้ำทิ้ง เติมน้ำต้มใหม่อีกรอบ ชิมจนหน่อไม้หายขม จึงเทน้ำทิ้ง ใส่น้ำย่านางคั้นลงไป ใส่ปลาร้า โขลกพริก2 เม็ด ตะไคร้ มะเขือพวงใส่ลงไป ยกขึ้นไฟอีกที รอจนเดือด ปรุงรสตามใจชอบ ยกลงจากเตา ตักใส่ถ้วยสังกะสี เสิร์ฟพร้อมส้มตำรสเผ็ดจัดข้าวเหนียวร้อนๆ ละออ กินไปน้ำตาไหลไปด้วยความอร่อยและเผ็ดมาก เพราะถ้าแม่ทำเมนูนี้ทีไร ละออกินเยอะจนพุงกางทุกที วันที่ต้องไปโรงเรียน ละออมักตื่นแต่เช้า วิ่งลงไปเก็บไข่เป็ดในคอกที่แม่เลี้ยงไว้5 ตัว ทุกเช้าเป็ดจะออกไข่ ละออเอาไข่เป็ดมาทอดแล้วกินเป็นอาหารเช้าก่อนไปโรงเรียน ดอนเสร็จหรือยังไปโรงเรียนกันเถอะ ละออยืนเรียกดอนอยู่หน้าบ้าน เสร็จแล้วเสร็จแล้วรอด้วย เด็กหญิงทั้งสองเดินไปโรงเรียนพร้อมกันทุกวัน ละออนั้นเรียนเก่งมาก สอบได้ที่1ของห้อง ต่างจากดอนที่หัวช้า สอบได้ที่เกือบโหล่ตลอด วันนี้ครูจะไปธุระนะ เด็กหญิงละออ ช่วยตรวจการบ้านวิชาภาษาอังกฤษให้เพื่อนๆด้วย เดี๋ยวครูกลับมา ครูวิมลทิ้งห้องนักเรียนป.6 ไว้ให้ละออที่เป็นหัวหน้าห้องดูแล ดอนที่ทำการบ้านไม่ได้ เดินมาถามละออ ให้ละออช่วย แต่ครูวิมลเดินกลับมาพอดี เด็กหญิงดอนมาทำอะไรตรงนี้ ไปเลยนะ ไปนั่งที่ตัวเอง ดอนเดินคอตกกลับที่นั่ง ทำให้ละออมองตามอย่างเป็นห่วง ถ้าใครทำคะแนนไม่ถึงครึ่ง ให้ทำความสะอาดห้องเรียน1 อาทิตย์ สิ้นเสียงครูวิมลก็มีแต่เสียงโห่ของนักเรียนเกือบทั้งห้อง ยกเว้นละออ เพราะละออสอบได้คะแนนเต็มทุกวิชา ดอนสงสัยว่าละออทำยังไง เพราะละออไม่เคยอ่านหนังสือเลย ดอนอิจฉาเพื่อนจริงๆที่เกิดมาหัวดี ละออ พรุ่งนี้ไปเก็บดอกแคนากันนะ ออกดอกเต็มต้นเลย ดอนเอ่ยชวนเพื่อนรักไปเก็บดอกแคที่จะออกดอกและหล่นลงมาช่วงหน้าหนาว ป้าของดอนที่ดอนเรียกว่าแม่ ชอบกินต้มดอกแคจิ้มกับน้ำพริก รสชาติออกขมนำ มีสรรพคุณเป็นยา คนแก่ชอบกินมาก รุ่งขึ้น ละออกับดอนออกจากบ้านตั้งแต่ตี 5มุ่งหน้าสู่ท้องทุ่งนา ที่มีต้นแคต้นใหญ่ตั้งตระหง่าน เมื่อช่วยกันเก็บดอกที่ร่วงหล่นจนหมดแล้ว ดอนก็เงยหน้าขึ้นไป ยังเหลือดอกแคเต็มต้นอยู่เลย จึงหันมาบอกละออว่า เธอจะปีนขึ้นไปเขย่ากิ่งให้ดอกมันร่วง ให้ละออเป็นคนคอยเก็บอยู่ข้างล่าง ด่อนปีนขึ้นไป แล้วเริ่มขย่มกิ่งไม้ ขย่มไปอีท่าไหนไม่รู้ จู่ๆ ด่อนก็ร่วงลงมา กระแทกกับพื้นเสียงดัง ละออเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง กลับยืนนิ่งทำตัวไม่ถูก สภาพเพื่อนรักที่นอนแน่นิ่ง ทำให้ละออตกใจแทบสิ้นสติ จนเมื่อตั้งสติได้ ก็รีบวิ่งกลับเข้ามาในหมู่บ้านเพื่อมาตามคนไปช่วย ด่อนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล และจากการตกกระแทกอย่างแรงทำให้ด่อนนั้นม้ามแตก นอนพักรักษาตัวอยู่ราว1 อาทิตย์หมอก็ให้กลับบ้านได้ ละออดีใจมากที่เพื่อนรักยังไม่ตาย รีบมาเยี่ยมทันที และอีกคนที่มาเยี่ยมด่อนด้วยก็คือ แม่แท้ๆของด่อนที่ด่อนเรียกว่านาติ๋ม อยู่เฝ้าด่อนไม่ห่าง ละออได้ยินป้าแต๋วและนาติ๋มคุยกันว่านาติ๋มคงขอฝากด่อนไว้ที่นี่ตลอดไป เพราะเศรษฐกิจไม่ค่อยดี ลำพังตัวเองนาติ๋มก็ยังเอาตัวไม่รอด และเสียงของป้าแต๋วตอบกลับไปอย่างเหนื่อยหน่ายใจว่า เอามันไว้กับฉันนี่แหละ เอ็งจะไปไหนก็ไปเถอะ ฉันเลี้ยงมันมาตั้งแต่แบเบาะ ทำไมฉันจะเลี้ยงต่อไม่ได้ ละออไม่ได้ยินว่าน้าติ๋มตอบว่าอะไร แค่ดีใจที่เพื่อนจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ เพราะดอนเป็นเพื่อนที่ละออรักมากที่สุด ดอนพักอยู่ที่บ้านจนหายดีจึงไปโรงเรียน พอไปถึงก็ถูกเพื่อนผู้ชายในห้องรุมล้อว่า อีดอนม้ามแตก ละออที่ได้ยินอย่างนั้นก็โกรธแทนเพื่อน ไล่เตะผู้ชายทุกคนที่ล้อดอน จนถูกครูประจำชั้นเรียกไปตักเตือน และลงโทษเด็กผู้ชายทุกคนที่ล้อดอน เพื่อนได้รับอุบัติเหตุจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด ที่พวกเราต้องทำคือให้กำลังใจเพื่อน ไม่ใช่ไปล้อเพื่อนแบบนั้น ครูประชาเอ่ยขึ้นมาในคาบวิชาภาษาไทย ทำให้นักเรียนก้มหน้าหลบหนีความผิดของตัวเอง เพื่อนทุกคนที่ล้อเข้ามาขอโทษดอน แต่ดอนกลับไม่โกรธ ซ้ำยังเอาขนมที่แม่แท้ๆที่ดอนเรียกว่านาซื้อมาฝาก เอามาแจกเพื่อนๆในห้องอีกด้วย วันเวลาผ่านไป จนเรียนจบชั้นป.6 ดอนและละออตัดสินใจเรียนต่อชั้นมัธยมจนถึงม.3 พอจบม.3 น้าติ๋มก็มารับดอนไปอยู่ด้วย แล้วหลังจากนั้นละออก็ไม่เคยเจอดอนอีกเลย หลังจากเรียนจบมัธยมต้น ละออก็ไม่ได้เรียนต่อ เพราะพ่อกับแม่ไม่มีเงินส่งเรียน ทำให้ละออต้องออกมาช่วยพ่อแม่ทำไร่ จนอายุได้18 ปี ก็มีผู้ชายอีกหมู่บ้านมาสู่ขอละออ ละออจึงได้แต่งงานกับมนตรี ช่วยกันทำมาหากิน แต่มนตรีมีนิสัยรักสนุกชอบดื่มเหล้า เวลาเมาก็จะทุบตีละออ แต่เวลาไม่เมา เขาก็เป็นสามีที่ขยันขันแข็งในการทำงาน ทำให้ละออยอมทนจนมีลูกชายด้วยกัน1 คน จนลูกชายอายุได้7 ขวบ มนตรีก็เปลี่ยนไปมาก นอกจากเหล้าแล้วยังชอบเล่นการพนันจนหมดตัว ขโมยทรัพย์สินที่หามาด้วยกันไปขายจนหมด ละออคิดว่าตัวเองอดทนมานานพอแล้ว มันควรจะจบสักที จึงเอ่ยปากขอเลิกกับมนตรี แต่มนตรีไม่ยอม จึงทะเลาะกันใหญ่โต มนตรีโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยง คว้ามอเตอร์ไซค์ขี่ออกจากบ้านไปกลางดึก จนเช้าก็ยังไม่กลับ จนมีคนนำข่าวร้ายมาบอกละออว่า มนตรีประสบอุบัติเหตุรถล้มหัวฟาด มีคนนำส่งโรงพยาบาล แต่ก็ช้าไปเสียแล้ว ละออร้องไห้เสียใจ โดยที่ไม่รู้ว่าเสียใจให้กับอะไร ชีวิตของละออเหมือนคนสิ้นหวัง บ้านที่อยู่ก็ถูกมนตรีแอบเอาไปขาย ที่ดินที่พ่อแม่ยกให้ก็เหมือนกัน ชีวิตละออไม่เหลืออะไรแล้ว จึงหอบเอาลูก7 ขวบกลับไปขออยู่กับพ่อแม่ตามเดิม ละออทำงานรับจ้างแล้วแต่คนจะจ้าง เพื่อหาเงินมาเลี้ยงลูก ย้อนคิดถึงชีวิตตัวเอง ถ้าละออได้เรียนสูงๆ ชีวิตอาจจะได้รับโอกาสที่ดีกว่านี้ ยิ่งคิดก็ยิ่งน้อยใจในโชคชะตา วันหนึ่ง เด็กชายบดินทร์ลูกชายของละออนำข่าวมาแจ้งกับแม่ว่า ครูจะมอบทุนการศึกษาเรียนดีให้กับเขา ในวันมอบประกาศนียบัตรแก่นักเรียนรุ่นพี่ที่เรียนจบชั้นป.6 เด็กชายดีใจมากยิ้มแก้มปริ ละออลูบหัวลูกด้วยความรักใคร่ บดินทร์เรียนเก่งเหมือนละออสมัยเด็กๆ ละออตั้งใจว่าจะทำงานหาเงินเพื่อส่งเสียบดินทร์ให้เรียนจบสูงๆ ลูกจะได้ไม่ลำบากเหมือนตัวเอง ครูบอกว่าให้เชิญแม่ไปกับหนูด้วยในวันมอบทุน เด็กชายบอกให้แม่รับรู้ งั้นเหรอจ๊ะ ได้สิลูก แม่จะได้ไปขอบคุณครูเขาด้วย วันรับทุนการศึกษา ละออพาเด็กชายบดินทร์มาโรงเรียนแต่เช้า วันนี้คนเต็มหอประชุมของโรงเรียนเล็กๆในหมู่บ้าน ครูใหญ่เริ่มจับไมค์ประกาศว่า วันนี้มีแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานด้วย เป็นผู้สนับสนุนทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนในวันนี้ และยังมอบทุนอีกส่วนหนึ่งเพื่อพัฒนาโรงเรียนด้วย ละออมองไปที่นั่งหน้าเวที เห็นหญิงสาวสวยหน้าตาดี ผมยาวสลวย นั่งคู่กับฝรั่งคนหนึ่ง ละออมองเห็นแค่ด้านข้างของผู้หญิงคนนั้น แต่ก็รู้สึกคุ้น เหมือนเคยเห็นที่ไหน แต่คิดไม่ออก จนเสร็จสิ้นงาน ทุกคนพากันเดินออกมาจากหอประชุมรวมทั้งละออ ที่จูงมือลูกชายเดินกลับบ้าน แต่ก็ต้องชะงักไป เพราะเสียงเรียกตามหลัง ละออ นั่นละออใช่ไหม ละออหันกลับไปตามเสียงนั้น แล้วก็ต้องประหลาดใจ เพราะคนที่เรียกละออไว้ ก็คือผู้หญิงคนนั้นที่นั่งอยู่ข้างฝรั่งผมทอง ละออ ขมวดคิ้วมุ่น จ้องมองหน้าหล่อนจริงๆจังๆ แล้วก็ต้องเบิกตากว้าง ดอน นี่ดอนจริงๆหรอ ดอนรีบพยักหน้ารับ พร้อมกับยิ้มกว้าง เดินเข้าไปจับมืออดีตเพื่อนรักในวัยเด็กด้วยความดีใจ ใช่ เราเอง ดีใจจังเลยที่ได้เจอละอออีก เราคิดถึงละออมากเลย ดอน หรือนางสาวดาวประดับ เขย่ามือเพื่อนเพื่อยืนยันในสิ่งที่บอกไป แล้วจึงหันไปแนะนำสามีฝรั่งที่ยืนอยู่ข้างกันให้ละออได้รู้จัก นี่เดวิด แฟนของเราเอง ละออหันไปยิ้มให้สามีของเพื่อนอย่างอายๆ เพราะไม่เคยเจอฝรั่งตัวเป็นๆสักที จึงทำตัวไม่ถูก และเพราะติดธุระ ดอนจึงกล่าวลาและบอกว่า จะแวะไปหาละออที่บ้านอีกที ทั้งสองจึงแยกย้ายกันไป คุณน้าคนนั้นเป็นเพื่อนแม่เหรอจ๊ะ เด็กชายบดินทร์เงยหน้าถามมารดา ขณะที่กำลังเดินจูงมือกันกลับบ้าน ใช่ น้าดอนเพื่อนรักของแม่ ไม่ได้เจอกันนานมากแล้ว และดูเหมือนว่าอะไรอะไรก็เปลี่ยนแปลงไปมากเหมือนกัน ละออเกือบจำด่อนไม่ได้ เนื่องเพราะเพื่อนรักเปลี่ยนไปมาก ไม่เหลือเค้าเด็กหญิงด่อนคนที่ละออเคยรู้จักเลย แต่ละออก็ดีใจมากจริงๆ ที่ได้รู้ว่าเพื่อนรักมีชีวิตที่ดี และมีความสุขกับสามีฝรั่ง เพราะแววตาของดอนที่มีชีวิตชีวามาก ละออได้เจอกับป้าแต๋วที่เที่ยวไปเล่าอวดให้ใครต่อใครฟังว่า ลูกสาวได้ผัวฝรั่งและรวยมาก ตอนนี้กำลังหาซื้อที่ปลูกบ้าน และที่สำหรับทำสวนในอำเภอใกล้ๆ ทำให้ละออรู้ว่า ดอนไม่ได้กลับมาอยู่บ้านหลังเดียวกับป้าแต๋วเหมือนเมื่อก่อน มิน่าล่ะ ละออถึงไม่เคยเจอดอนอีกเลยนับตั้งแต่วันนั้น ละออทำงานรับจ้างทุกวัน วันไหนไม่มีงาน ก็ไปช่วยพ่อกับแม่ปลูกอ้อย จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน ด้วยความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักติดต่อกัน ทำให้เกิดอาการหน้ามืด รถเสียการทรงตัว ฉลับลงข้างทางชนเข้ากับต้นไม้ แล้วทุกอย่างก็แน่นิ่งไป ทั้งรถทั้งคน ละออถูกพลเมืองดีพาไปส่งโรงพยาบาล เมื่อฟื้นคืนสติก็พบว่าตัวเองขาหักไปหนึ่งข้าง เดชะบุญที่นอกจากขาที่หัก อย่างอื่นก็ยังคงปลอดภัยดี เด็กชายบดินทร์ร้องไห้ตาบวมมาเฝ้าแม่เกือบทุกวัน เพราะกลัวว่าแม่จะตาย ได้ตากับยายคอยช่วยปลอบ จนกระทั่งละออฟื้นคืนสติ บดินทร์จึงยอมไปโรงเรียน เมื่อกลับมาพักฟื้นที่บ้าน โดยขาต้องดามเหล็กไว้ ทำให้ไม่สามารถออกไปรับจ้างได้ ละออกลุ้มใจมาก เพราะว่ากว่าขาจะหายดี คงใช้เวลาหลายเดือน แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาใช้จ่าย ทั้งลูกยังต้องไปโรงเรียน ค่าใช้จ่ายอื่นๆสารพัด ขณะนอนคิดเอามือก่ายหน้าผากอยู่นั้น แม่ก็เดินเข้ามาในบ้าน พร้อมกับใครบางคนที่เดินตามมาข้างหลัง เมื่อมองเห็นในระยะสายตา จึงได้รู้ว่า คนนั้นก็คือดอนนั่นเอง ดอนมาเยี่ยมละออ เพราะทราบข่าวจากป้าแต๋วว่า ละออรถล้มขาหัก จึงรู้สึกเป็นห่วง นั่งคุยถามไถ่อาการกันสักพัก หรือฟื้นเรื่องราวในอดีตตามประสาเพื่อนเก่า แล้วดอนก็ถามคำถามที่ทำให้ละออชะงักไป ถ้าไปทำงานไม่ได้อย่างนี้ ละออจะไม่ขาดรายได้หรอ แววตาของนางสาวดาวประดับเต็มไปด้วยความกังวลอย่างเห็นได้ชัด ละออมองตาเพื่อนก่อนจะก้มหน้ามองขาตัวเองและพึมพำเบาๆว่า ก็นี่แหละที่เรากังวลอยู่ ยังคิดไม่ตกเลยว่าจะทำยังไง ดอนมองหน้าละออนิ่งๆ ก่อนจะพูดขึ้นมาว่า เอาอย่างนี้ไหม ละออมาทำงานกับเรา ตอนนี้เรากำลังต้องการคนไปทำงานในสวน แต่ขาเราหักอยู่นะ คงทำงานให้ดอนไม่ได้หรอก ละออรีบสวนขึ้นทันที ดอนอมยิ้ม เอื้อมมือไปจับมือละออเอาไว้ แล้วบอกเล่าว่า เธอกับแฟนฝรั่งกำลังจะทำบ้านสวน แล้วในสวนก็ต้องการคนงานมาดูแล โดยดอนจะให้ละออไปพักอยู่ที่บ้านด้วย เพราะมีบ้านพักสำหรับคนงานอยู่แล้ว แต่ระหว่างนี้ก็ให้ละออพักรักษาตัวให้หายดีก่อน โดยดอนจะจ่ายค่าจ้างให้ละออล่วงหน้า เพื่อที่จะนำมาเป็นค่าใช้จ่ายระหว่างที่พักรักษาตัวอยู่ ถ้าละออหายดีแล้ว ให้ย้ายไปอยู่กับดอนที่บ้าน มีอาหารให้กิน3 มื้อ และดอนยังออกปากว่าอยากจะมอบทุนการศึกษาให้กับบดินทร์จนเรียนจบปริญญาตรี คำพูดของดอนทำให้ละออซึ้งใจมากจนน้ำตาไหลออกมา ละออยกมือไหว้ขอบคุณเพื่อน เธอซึ้งในน้ำใจของดอนมาก ไม่คิดว่าเพื่อนรักจะยังดีต่อกันเสมอต้นเสมอปลายไม่เคยเปลี่ยน เราขอบคุณดอนมากนะ ที่ช่วยเหลือเราขนาดนี้ เราจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แค่นี้เอง อย่าคิดมาก ดอนตบบ่าของเพื่อนเบาๆอย่างให้กำลังใจ นอกจากจะช่วยเหลือละออแล้ว ดอนยังสร้างบ้านหลังใหม่ให้แม่แต๋ว ป้าแท้ๆที่ดอนเรียกว่าแม่ด้วย ป้าแต๋วดีใจหน้าบานไป3 บ้าน8 บ้าน และยังให้เงินไว้ใช้ก้อนหนึ่ง ส่วนแม่แท้ๆ ตอนนี้ดอนซื้อบ้านให้อยู่กับครอบครัวใหม่ของแม่ เพราะแม่ชอบสังคมที่นั่นมากกว่าจะอยากกลับมาอยู่ที่บ้านนอก และตอนนี้เดินไปทางไหน คนก็เรียกดอนว่าคุณดาวประดับกันทั้งนั้น ถ้ามีใครเผลอเรียกว่าดอน เธอก็หันไปยิ้มให้เหมือนกัน เพราะดอนไม่ใช่คนถือเนื้อถือตัวอะไร แต่จะว่าไป ดอนเองก็ไม่นึกไม่ฝันเหมือนกัน ว่าชีวิตตัวเองจะมาถึงจุดนี้ได้ แต่ถ้าถามละออ ละออคงตอบได้ว่า เพราะความดีของดอนนั่นแหละ ที่ทำให้ดอนมีชีวิตที่สุขสบายอย่างทุกวันนี้ และดอนก็สมควรได้รับมันจริงๆ